สวัสดีอาจารย์ที่เคารพครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอปฏิบัติการกลศาสตร์ของของไหล บทปฏิบัติการที่ 14 การหาแรงกระทบของสายน้ำ Impact of Water Jet อาจารย์ผู้สอนคืออาจารย์ธนสิทธิ์พรหมพิง และอาจารย์สุพัชยาชวนพงษ์พาณิชย์ และนี่ก็คือสมาชิกกลุ่มของเราครับ วัตถุประสงค์การทดลอง 1. การทดลองเพื่อทดสอบสมการโมเมนตัม 2. การทดลองหาแรงดันของน้ำที่มีผลต่อแผ่นเป้าหมายที่มีลักษณะต่างๆกัน อุปกรณ์ประกอบการทดลอง 1. เครื่องทดสอบการหาแรงกระทบของสายน้ำ Impact of Water Jet Apparatus 2. น้ำเปล่า ทฤษฎีของ Impact of Water Jet นะครับ เมื่อปล่อยน้ำผ่านหัวฉีดด้วยอัตราการไหล ความเร็วของการไหลของสายน้ำที่ไหลออกจากปลายหัวฉีดคำนวณได้จากสูตร U0 เท่ากับ Q ส่วน A0 โดยที่ A0 มีค่าเท่ากับพายส่วน 4 D0 กำลัง 2 ถ้าน้ำไหลออกจากหน้าตัด 0 ไปหน้าตัดที่ 1 ความเร็วของการไหล U1 หาได้จากสมการแบร์นูลี่ โดยกำหนดการเคลื่อนที่ไปหน้าตัด ไม่มีการสูญเสียพลังงาน จากสูตร U1 กำลัง 2 เท่ากับ U0 กำลัง 2 ลบ 2GS เมื่อสายน้ำพุ่งโดนแผ่นเป้าหมาย สายน้ำมีแรงกระทำ Fjet ในทิศทางชี้ขึ้นข้างบน และในขณะเดียวกัน ใบจักรมีแรงกระทำเท่ากับ Fjet กับสายน้ำในทางชี้ลงข้างล่าง จากสมการการไหลต่อเนื่องระหว่างหน้าตัดการไหลที่ 1 และหน้าตัดการไหล 2 เขียนเป็นสมการความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการไหล พื้นที่การไหล และความเร็วการไหล ดังนี้ Q เท่ากับ A1 คูณ U1 หรือ Q เท่ากับ A2 คูณ U2 ถ้าสมมุติให้พื้นที่หน้าตัดการไหลของสายน้ำเข้าสู่ปริมาตรควบคุม หรือหน้าตัดที่ 1 และพื้นที่หน้าตัดการไหลของสายน้ำออกจากปริมาตรควบคุม หรือหน้าตัดที่ 2 มีค่าเท่ากันจะได้เป็นสมการ Fjet เท่ากับ rho Q U1 คูณด้วย 1 ลบ cos เบต้า พบว่าแรงที่แผ่นเป้าหมายกระทำต่อสายน้ำจะขึ้นอยู่กับค่าอัตราการไหลของมวล m เท่ากับ rho Q และรูปร่างของแผ่นเป้าหมาย ดังนั้นการทำการทดลองได้กำหนดการทำทดลองแผ่นเป้าหมายเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ เป้าทดสอบแบบแผ่นเรียบ เป้าทดสอบแบบโคน และเป้าทดสอบแบบครึ่งวงกลม โดยค่า k หาได้จาก 1 ลบ cos เบต้า แผ่นเป้าหมายแบบแบนราบ จึงมีค่า k 90 องศาเท่ากับ 1 และ k 180 องศาเท่ากับ 2 พบว่า Fjet มีความสัมพันธ์ rho q u1 แบบเชิงเส้น สามารถเขียนกราฟที่มีแกนนอนเป็น x เท่ากับ rho q u1 ส่วนแกนแนวดิ่งเป็น Fjet เป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกำเนิด และมีความลาดชันเท่ากับ k ดังรูปครับ
ขั้นตอนการทดลองนะคะ 1 คือเริ่มการทดลองโดยการนำชุดทดลองเนี่ยวางบนโต๊ะ ปรับจนชุดทดลองเนี่ยวางอยู่ในแนวระดับ ต่อน้ำเข้าสู่ชุดทดลอง แล้วก็ติดตั้งแผ่นเป้ากระทบบริเวณจุดกระทบระหว่างหัวฉีด ขั้นตอนที่2เนี่ยคือการนำตุ้มน้ำหนักวางตรงบริเวณแท่นวางตุ้มน้ำหนัก โดยเพิ่มน้ำหนักขึ้นทีละ 0.5 นิวตัน ทำการเปิดวาล์วน้ำโดยการปรับให้กระแสน้ำเนี่ยกระทบต่อแผ่นเป้า โดยให้ยกแท่นวางตุ้มน้ำหนักอยู่ในระดับที่สมดุล ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการวัดอัตราการไหล ซึ่งเราเนี่ยวัดจากการจับเวลาน้ำที่ไหลเข้าสู่ภาชนะปริมาตร 1:1 ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการวัดแรงที่สายน้ำพุ่งกระทบกับแผ่นเป้าหมาย ในที่นี้เราจะใช้สมการ F เท่ากับ mg ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 คือการทำทดลองซ้ำๆ โดยการปรับอัตราการไหลให้สอดคล้องกับค่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจำนวน 10 ครั้งต่อแผ่นเป้าหมาย 1 แบบ และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นแผ่น เป้าหมายรูปแบบต่างๆ ซึ่งรูปแบบแผ่นเป้าหมายที่ ใช้ทดสอบเนี่ยมี4ประเภทนะคะ ก็คือมีแบบครึ่งวงกลมภายใน แบบโคนภายใน แบบแผ่นเรียบ และแบบโคนภายนอก ตารางผลการทดลอง ตารางผลการทดลองค่ะ ตารางที่1เนี่ยจะเป็นผลการทดลองแผ่นแรงกระแทกของสายน้ำต่อแผ่นเป้าหมายแบบเรียบ แบบที่2จะเป็นแบบโคนภายใน ตารางที่3เนี่ยจะเป็น แบบครึ่งวงกลมภายใน ส่วนตารางสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบโคนภายนอกนั่นเองค่ะ
สรุปผลและวิเคราะห์ผลการทดลอง จากสมการ เพื่อทดสอบสมการโมเมนตัมและทดลองหาแรงดันของน้ำที่มีผลต่อแผ่นเป้าหมายที่มีลักษณะ 1. แบบแผ่นเรียบ 2. แบบโคนภายใน 3. แบบครึ่งวงกลมภายใน และ 4. แบบโคนภายนอก จากนั้นนำค่าที่ได้จากการทดลองมาคำนวณหาค่าอัตราการไหลจากสมการ Q เท่ากับ Volume ส่วน Average Time ได้ค่าดังตารางที่ 1 2 3 และ 4 และคำนวณหาค่าความเร็วสายน้ำที่กระทบแผ่นเป้าหมาย จากสมการ u 1กำลังสองเท่ากับ u 0กำลังสองลบ 2gs ได้ค่าตามตารางที่ 1 2 3 และ เมื่อนำค่า rho Q U1 และ F jet มาพลอตกราฟ จะได้ค่า K หรือค่าความลาดชัน ซึ่งค่า K แต่ละแผ่นเป้ามีค่าเท่ากับ 0.87 1.23 1.6 และ 0.41 ตามลำดับ และจากค่าความชัน K ทางทฤษฎี เบต้าเท่ากับ 90 องศา มีค่าเท่ากับ 1 เบต้าเท่ากับ 120 องศา มีค่าเท่ากับ 1.5 และเบต้าเท่ากับ 180 องศา มีค่าเท่ากับ 2 จากการพลอตกราฟค่า K ที่คำนวณได้จากการทดลอง มีค่าน้อยกว่าค่า K ที่ได้จากทฤษฎี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าความคลาดเคลื่อนจากสูตร ทฤษฎีลบการทดลอง ส่วนด้วยทฤษฎี คูณด้วย 100% ซึ่งค่าความคลาดเคลื่อนที่คำนวณได้คือ แบบแผ่นเรียบ มีค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 13% แบบโคนภายใน มีค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 18.67% แบบครึ่งวงกลมภายใน มีค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 20% แบบโคนภายนอกมีค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 72.67% ซึ่งค่าความคลาดเคลื่อนนี้อาจเกิดจากการอ่านค่าและการทดลอง จึงทำให้ค่า K เกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ค่ะ นี่คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ค่า rho Q U1 และ F jet ของแบบแผ่นเรียบ แบบโคนภายใน แบบครึ่งวงกลมภายใน และแบบโคนภายนอกค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ